สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี สมาชิก กลุ่ม สังข์น้องปันปันนะครับ พอดีมี มาถามกันหลายท่านนะครับนะ เกี่ยวกับ สังข์วรรณกษัตริย์กับกาลสังข์ต่างกันอย่างไรนะฮะ ก็ มา พูดคุยกันสักนิดก็แล้วกันนะครับผมนะ ว่าสังข์ วรรณกษัตริย์ กับสังข์ กาลสังข์เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนนะครับ สังข์เนี่ยนะฮะ จะแบ่งเป็น4วรรณะนะครับจะมีวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์ วรรณะไวยสยะนะหรือวรรณะพ่อค้านะครับ แล้วก็วรรณะศูทรนะครับวรรณะพราหมณ์สีอะไรวรรณะพราหมณ์สีขาวนะครับ วรรณะกษัตริย์สีอะไรวรรณะกษัตริย์เนี่ยมีหลายสีนะครับก็มีสีส้ม สีแดง สีชมพู สีน้ำตาลนะฮะ เป็นน้ำตาลแดงอีกอย่างนะครับ แล้วก็ วรรณะไวยสยะนะครับ วรรณะไวยสยะคือวรรณะพ่อค้านะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ ส่วนวรรณศูทรก็จะเป็นสีเทา และสีดำนะครับ ทำไมผมถึงต้องพูด เกี่ยวกับวรรณะก่อนนะครับ คือ การดูวรรณะเนี่ยนะฮะ มันจะไม่ได้แยกเป็น ประเภทนะครับนะฮะ การดูวรรณะคือการดูสีนะครับนะแล้วก็แบ่งเป็นวรรณะซึ่ง ด้านหน้าเนี่ยนะฮะอันนี้คือสังข์ฟอสซิลนะครับ นะฮะ สังข์ฟอสซิล เขาจะมีสีที่เกิดจาก อายุ นะฮะของเขาที่เขาฝังจมอยู่ใต้ธรณีนะครับก็คือจมอยู่ใต้ดินและสีสันพวกนี้ก็เกิดจาก การ ระยะเวลานะครับเกิดจากกาลเวลาที่เขาฝังตัวอยู่ในบริเวณนั้นๆนะฮะ แต่ สังข์ที่เป็น แบบสังข์ใหม่หรือสังข์สดใหม่นะครับผม สังข์สดใหม่สังข์ใหม่ สีแบบนี้ นะครับ สีฉูดฉาดแบบนี้ ไม่มีนะครับนะฮะ ก็จะมี วรรณกษัตริย์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือสังข์ใหม่นะครับมีไคตินอยู่นะฮะ เห็นปากสีส้มไหมครับอันนี้ก็คือวรรณกษัตริย์นะครับ อันนี้ก็เป็นวรรณกษัตริย์ แต่อันนี้เป็นสังข์ใหม่ นะครับ ซึ่ง ต่างจากสังพวกนี้คือสังฟอสซิล นะฮะอย่างสีเหลือง อุ้ย <laughs> สีเหลืองนะฮะอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นสังใหม่นะครับ นะฮะเป็นสีเหลือง นะฮะ ซึ่ง ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับผมจะไม่พูดถึงวรรณพราหมณ์นะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับจะเอาเรื่องสีสังที่มีสีสันก่อนนะครับเนี่ยอันนี้คือสัง วรรณะไวยสยะนะครับสีเหลืองนะครับผมนะฮะแต่เป็นสังสดใหม่นะครับเป็นสังใหม่ ไม่ใช่สังฟอสซิลนะครับ ที่ให้ดูเนี่ยนะฮะตอนนี้ อันนี้ก็สีเหลืองนะครับ นะฮะเป็นสังใหม่ นะ สีเหลือง นะ แต่ถ้าเป็นสังฟอสซิล นะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ที่เกิดจาก การจมอยู่ใต้ดินบริเวณนั้นๆมายาวนานนะครับ อันนี้จะเห็นชัดๆเลยนะครับ สีขาววรรณพราหมณ์นะครับพวกนี้เป็นสังฟอสซิลหมดนะครับ อันนี้เป็นสีส้มวรรณกษัตริย์ นะครับอันนี้ออกสีเหลืองนะครับผม นะฮะวรรณไวยสยะแต่มีติดสีส้ม นะครับ แล้วก็วรรณสูตรนะครับผมสีเทาติดสีดำ นะครับ อันนี้คือ น่าจะเข้าใจนะครับคือสัง จะมี4วรรณะเท่านั้นนะครับผมนะ4วรรณะเท่านั้น นะครับวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะ ไวยสยะ นะฮะแล้ววรรณสูตรนะครับ ซึ่งวรรณสูตรก็นี่ครับอย่างอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นสังฟอสซิลนะฮะสี เข้มนะครับออกดำมีสีดำแซมนะครับ ก็คือมีสีเทาเป็นสีเทา สีดำแซม นะฮะ อันนี้จะเป็นสีเทามากกว่านะครับอันนี้ก็เรียกเป็นวรรณสูตรนะครับ แต่ถ้า สังสดใหม่สีนี้จะไม่มีนะครับสังใหม่จะไม่มีเลยนะครับนะฮะ แล้วก็สีชมพูสังสีชมพูเนี่ย ที่เป็นสังสดใหม่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะครับนะฮะ จะมีก็แต่ สังที่ เป็นสังที่ เป็นกึ่งฟอสซิลนะฮะเนี่ยอันนี้สังสีชมพู นะครับ เป็นสัง ฟอสซิลกึ่งฟอสซิลนะฮะ แต่ถ้าสังสดใหม่สีชมพูไม่มีนะครับ ครับ เนี่ยมาดูนี้ก็ได้นะครับ อันนี้สีเหลืองนะครับ วรรณไวยสยะนะฮะ อันนี้สีเหลืองออกส้มนะครับจะดูได้เป็นวรรณไวยสยะก็ได้หรือเป็นวรรณกษัตริย์ก็ได้นะครับจริงแล้ววรรณ ไวยสยะกับวรรณกษัตริย์เนี่ย ถ้าสี สีออกส้มเนี่ยนะฮะเราก็ดูที่สีเด่นแล้วกันนะครับหรือว่าเราจะเรียกเป็น2วรรณะก็ได้นะครับ อันนี้สี นี่สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลมีสีเหลืองปน นะอันนี้ก็เรียกเป็นวรรณกษัตริย์นะครับ เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนี้ เป็นวรรณะไวยศยะนะครับ เนี่ยเป็นสีส้ม วรรณกษัตริย์นะครับ อันนี้จะเป็น ออกน้ำตาลนิดๆนะครับ หรือ เราจะเรียงเป็นสีวรรณะกันเนี่ยสีขาวอันนี้ สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลดำซึ่งอันนี้จะเป็นกึ่งกาลสังละ จะเป็นกาลสังละนะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงกาลสังว่าทำไมถึงเรียกกาลสังนะฮะ อันนี้วรรณะ ไวยศยะนะครับ วรรณสูตรนะครับ เนี่ยอันนี้สีขาววรรณพราหมณ์ จริงๆสีขาววรรณพราหมณ์เนี่ยนะฮะ มันก็จะแยกนะครับเป็นสีขาวที่เกิดจากอะไรเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจาก ธรรมชาติ จากที่เขาตายนานแล้วหรือเกิดจากธรรมชาติที่เขาเป็นสังเผือกนะครับก็จะแยกไปอีกนะครับฮะ อย่างนี้เป็น สีออก น้ำตาลนะครับ ก็เป็นวรรณะ กษัตริย์เช่นกันนะครับผมนะฮะ กึ่งกาลสังนะครับทำไมผมถึงบอกกึ่งกาลสังนะครับถ้ากาลสังจริงๆต้องสีเข้มเกือบทั้งขอนนะครับนะฮะแต่อันนี้ ไม่เข้มทั้งขอนนะครับ แต่ถ้าดูด้านนี้ก็สวยนะครับ ดั่งกาลสังนะฮะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับวรรณะไวยศยะนี้สีเทานะครับ สีเทามีสีดำ แซมอยู่ในสีเทาเป็นวรรณสูตรนะครับ คือสีจัดๆพวกนี้นะครับถ้าเป็นสังสดใหม่ จะไม่มีนะครับสังสดใหม่ก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับสีส้มเพราะว่าโดยปกติตามธรรมชาติเนี่ยสังสดใหม่ เขาปากเขาจะเป็นสีส้ม นะฮะส้มอ่อนส้มเข้มนะฮะ ก็ พอล้างเปลือกออกมาล้างไคตินออกมาแล้วถ้าเป็นสีขาวนะครับก็จะเรียกวรรณะ พราหมณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ สีเข้มแบบนี้ นะครับก็จะเป็นวรรณกษัตริย์นะครับ อันนี้คือส้มเข้มนะฮะ ถ้าทั่วไปเนี่ยก็วรรณพราหมณ์นะครับวรรณพราหมณ์นะ เนี่ย ล้างไคตินหรือขัดมาก็เป็นวรรณพราหมณ์ แต่นี่คือวรรณพราหมณ์ที่ไม่ได้เกิดจาก ความเผือกนะครับไม่ใช่สังเผือกนะครับถ้าสังเผือก เราจะต้องดูตั้งแต่ตอนที่เขายังมีไคตินนะฮะ มาดูวรรณะ พราหมณ์ก่อนนะ อันนี้คือสังวรรณะพราหมณ์ของแท้นะครับ ก็คือสังเผือก สังเผือกนี่ทำไมผมถึงเรียกสังเผือกก็คือขาวมาตั้งแต่เขามีชีวิตนะฮะ ไม่ใช่ขาวเกิดจากการแช่ ในทะเลมายาวนานนะครับ นะ ซึ่งเผือกจากการแช่ในทะเลมายาวนานก็มีทั่วไปครับนะฮะก็คือเป็นสังตายในทะเล นะครับแล้วก็ถูกแช่เนี่ยก็จะขาวขาวขาวปกตินะฮะ ครับผมแต่ถ้าเป็นสังฟอสซิลก็จะออกมาเป็นสีสีนะฮะสีที่จัดนะครับสีที่เข้มนะครับจากกาลเวลานะฮะ จากการฝังตัวอยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับโอเคนะครับอันนี้คือพูดถึงสัง พูดถึงวรรณะของสังนะครับนะแต่ที่สงสัยกันมาเนี่ยทำไม ผมถึงแยก สังวรรณกษัตริย์กับกาลสังนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อย่างเนี้ยนะครับสีส้มนะครับวรรณกษัตริย์สีส้มวรรณกษัตริย์ สีออกน้ำตาลนะแดงแต่ยังไม่เข้ม นะผมก็เรียกวรรณกษัตริย์นะครับ แต่แบบไหนถึงเรียกกาลสังนะครับ แบบไหนถึงเรียกกาลสัง นะ กาลสังเนี่ย ก็คือสีน้ำตาลแดง เข้มนะครับกาลสังเนี่ยขอให้เข้าใจก่อนนะครับว่ากาลสังคือสังวรรณกษัตริย์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่สีดำนะฮะ กาลสังคือสังสี น้ำตาลแดงเข้ม นะครับผม ไม่ใช่สีดำนะครับถ้าสีดำ นะฮะสีดำอยู่ในวรรณสูตรนะครับสีดำอยู่ในวรรณสูตรนะฮะ อันนี้สีเทานะครับ สีดำอยู่ในวรรณสูตรนะครับอันนี้คือสีดำเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ใช่กาลสังนะครับนะอันนี้คือนิลสัง นะครับถ้าสีดำเราเรียกนิลสัง นะครับ แต่ถ้ากาลสัง คือสีน้ำตาลแดงนะครับ ดูครับน้ำตาลแดง เห็นไหมฮะ ขอนี้ สองขอนนี้คือสองขอนที่ลงอยู่ในโพสต์นะครับที่แม่บ้านเขาลงอยู่ในโพสต์นะฮะ อันนี้ที่ลงว่ากาลสังนะครับ กาลสังคือ สังสีน้ำตาลแดงเข้ม นะครับ จริงๆก็อยู่ในโหมดของวรรณกษัตริย์นะครับนะฮะ แต่เมื่อเขาเป็นสีแดงเข้มน้ำตาลแดงเข้มเนี่ยนะครับผม เขาจะเป็นกาลสัง นะครับ ส่วนวรรณกษัตริย์เห็นไหมครับจะเป็นสีส้ม สีส้มเข้มนะน้ำตาลส้ม นะครับผม นะ อย่างนี้เรียกวรรณกษัตริย์นะครับแต่ สวยดั่งกาลสังนะครับ สวยดั่งกาลสังก็คือ เราก็ ผมเนี่ยจะแยกนะอันนี้จะเป็นวรรณกษัตริย์ นะครับ แต่ถ้ากาลสัง สีจะเป็นน้ำตาล นะ น้ำตาลเข้มก็จะเป็นกาลสัง ซึ่งเขาก็อยู่ในวรรณะเดียวกันก็คือ วรรณะ กษัตริย์นะครับผม อันนี้สีเหลือง นะอันนี้สีเหลืองนะครับก็คือวรรณะไวยสยะนะครับ มาดู สีเข้มอีกสอง ขอน นะอันนี้ก็คือกาลสังเหมือนกัน นะครับ กาลสังเหมือนกันนะครับ กาลสังคือสังสีน้ำตาลแดงเข้มนะครับ เห็นไหมต่างกันนะอันนี้คือนีลสังนะครับ อันนี้วรรณสูตรนะครับนีลสังคือสังสีดำนะครับจะไม่ใช่กาลสังนะครับ กาลสังจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ นะ ขอนี้จะพิเศษหน่อยนะครับนะก็คือกาลสังที่มีสีดำ นะครับ กาลสังที่มีสีดำนะครับก็คือสีน้ำตาล ดูผิว สีน้ำตาล แดงเข้มแต่มีสีดำติดมาด้วย นะครับผมมีแทรกสีดำ อันนี้วรรณกษัตริย์นะครับ อันนี้วรรณกษัตริย์ ครับ คราวนี้ผมเรียกเป็นกาลสังนะครับ เพราะถือว่าสีเข้มกว่าปกตินะครับ คือกาลสัง กับสังวรรณกษัตริย์เนี่ย แตกต่างกันไม่มากครับนะ แต่จริงๆเขาคือวรรณกษัตริย์นะครับกาลสังก็คือวรรณกษัตริย์นั่นแหละครับนะแต่กาลสัง ก็ จะเป็นสีอีกแบบหนึ่งก็คือสีเข้มนะอันนี้คือวรรณกษัตริย์นะครับเห็นไหมอันนี้จะเป็นสีส้ม นะครับ การแยกแยะครับผมไม่มีอะไรมากครับนะ อันนี้ก็เป็นวรรณกษัตริย์นะครับ สีส้มนะครับ แต่ถ้าเขาเข้มเข้ม นะเป็นสีน้ำตาลเข้มก็จะเป็นกาลสังครับ นะฮะ มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือกาลสังนะครับ ดูดีๆครับผมเห็นไหม ไม่ใช่สังสีดำนะครับเป็นสังสีน้ำตาลเข้ม นะครับ สีน้ำตาลเข้มอันนี้คือกาลสังนะครับอันนี้คือการแยก นะครับแต่ถ้าสีเขาอ่อนก็จะเป็น เราก็จะเรียกวรรณกษัตริย์เฉยๆ นะครับ กาลสังไปดูได้เลยครับที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาบอกกาลสังเนี่ย กาลสังคือสังสีน้ำตาลแดงนะครับเข้มนะครับ ครับ กาลสังก็คือสังวรรณกษัตริย์แต่เป็นสังวรรณกษัตริย์ที่เป็นสีแดงเข้ม นะฮะเลยเป็นกาลสัง ฮะขอนนี้ก็จะกึ่งกาลสังนะครับ แล้วก็ สีเข้มฝั่งนี้สีเข้มนะครับฝั่งนี้นะก็จะเป็นกาลสัง ครับเราเรียกกาลสังเหมือนกันฮะเพราะอันนี้สี เข้มนะครับสีน้ำตาล เข้มนะฮะ อันนี้คือที่ผมแยกออกมานะครับ อันนี้ก็กาลสังนะครับ เห็นไหม ครับ ถ้าอย่างนี้ เราไม่เรียกกาลสังเราเรียกวรรณกษัตริย์นะครับ ครับ หวังว่าน่าจะแยกกัน ได้แล้วนะครับผม ครับ นิลสังคือ ไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับคือสีดำนะครับ นิลสังคือสังสีดำนะครับ สังสีดำ ใช้เหมือนกันไหมนะฮะใช้เหมือนกันนะครับนะฮะใช้ แก้อาถรรพ์ นะเช่นเดียวกันกับกาลสังนะครับ แต่ขอนใหญ่ๆไม่มีฮะ ขอนใหญ่ๆสวยๆไม่มีครับมีแค่นี้ครับ อันนี้ก็นิลสังเห็นไหมครับ นิลสังจะเป็นสีดำ ครับ อันนี้ผุนะฮะ อันนี้ครับนิลสัง สีดำ ครับ ความแตกต่างของกาลสัง กับสังวรรณกษัตริย์ นะครับผม เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับ กาลสังก็คือสังวรรณกษัตริย์นั่นแหละครับแต่เป็นสังวรรณกษัตริย์สีเข้ม นะฮะก็จะเรียกกาลสังนะครับ ถ้าเป็นสีอ่อน นะครับผมก็จะเป็น เราก็จะเรียกวรรณกษัตริย์นะครับผม นะ มีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยว ผมจะเข้ามาตอบเองนะครับครับผม อันนี้ สีเหลืองนะครับ ครับวรรณะไวยสยะวรรณะพ่อค้านะครับ ครับอันนี้คือการ ดู นะ ว่าอะไรที่เป็นสัง วรรณกษัตริย์สัง กาลสังนะครับ แต่จำไว้ครับ สัง กาลสังก็คือสังวรรณกษัตริย์นั่นแหละครับ ที่เป็นสีเข้มซึ่ง หาได้ยากนะและราคามาปัจจุบันนี้ก็สูงกว่าเดิมเยอะนะครับถ้าสมมุติว่า สั่งมาใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ร้านใหญ่ ร้านโตเขาก็กว้านหาซื้อเช่นกันนะครับผมนะแล้วราคาเลยดีดไปไกลมากแล้วนะครับขอนหนึ่ง อย่างเนี้ยครับ นะอันนี้ขอนเป็นแสนแล้วนะครับ ถ้าปล่อยก็ขอนเป็นแสนนะครับแต่นี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ ครับ จะปล่อยแบบราคาซอฟๆหน่อยครับจะเป็นขอนเล็กหน่อยถ้าขอนใหญ่ ราคามาสูงนะอย่างเนี้ยที่ปล่อยเนี่ยอันนี้ขอนเล็กนะครับ 20,000 ไม่ถึง 30,000 นะครับอันนี้ วรรณกษัตริย์ขอนนี้ก็ไม่ถึง 30,000 นะครับที่อยู่ในโพสต์นะครับนะ เพราะนี้จริงๆ ถ้าที่อื่นเนี่ยเขาก็เรียกเป็นกาลสังนะครับแต่ผมจะ เรียกว่ากึ่ง นะครับ สวยดั่งกาลสังแล้วกันครับนะเพราะว่าถ้ากาลสังจริงๆต้องเป็นสีเข้ม นะครับ ต้องเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะอย่างเช่นขอนี้ นะครับ โอเคครับผม อันนี้คือการดูวิธีการแยกนะครับเนี่ย กาลสังนะครับนะ อันนี้สังวรรณกษัตริย์นะครับ ครับแยกกันนะครับ ครับผม โอเคครับสังวรรณกษัตริย์ไม่ใช่สี สังวรรณกษัตริย์นะฮะ เป็น สี ส้ม สี น้ำตาล สีชมพู นะฮะสีแดงนะครับวรรณกษัตริย์แต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นสี เข้มนะน้ำตาลแดงเข้มคือกาลสังนะครับนะ และกาลสังไม่ใช่ สังสีดำนะครับ ถ้าสังสีดำจะอยู่ในวรรณสูตรนะ วรรณสูตรก็จะมีสีเทากับสีดำนะครับ ถ้าเป็นสีที่ดำมากเขาเรียกนีลสังนะครับซึ่งหายากกว่ากาลสัง นะครับสีดำดำเลยทั้งขอนหายากกว่ากาลสังครับ แล้วก็แพงมากด้วยครับ แพงกว่ากาลสังอีกนะปัจจุบันนี้กาลสังก็สวยๆก็ ไปเป็นแสนแล้วฮะ โอเคครับผมหวังว่า ไลฟ์สดนี้จะ จะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง สีของกาลสังข์และสีของวรรณกษัตริย์นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามา รับชม ไลฟ์สดนี้นะครับ สวัสดีครับ